พระอริยสงฆ์รูปที่ 9 หลวงปู่ฝั้นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร พระเดชพระคุณหลวงปู่ฝั้นอาจาโร พระอริยเจ้าผู้มีพลังจิตเหนือฟ้าดิน อุปนิสัยของท่านเป็นคนเรียบร้อยอ่อนโยน สุขุมเยือกเย็น ปรารภความเพียร เด็ดเดี่ยว ชอบเที่ยวธุดงค์ไปโดยลำพัง โดยวัตรปฏิบัติอันงดงาม และพลังจิตอันเลิศล้ำ ท่านจึงเป็นพระที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง ท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2442 ณ บ้านม่วงไข่ ตำบลพันนา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรของเจ้าชัยกุมารและนางนุ้ย ในปีพุทธศักราช 2461 อายุ 19 ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโพทอง บ้านบ่อทอง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ในปีพุทธศักราช 2462 ท่านได้อุปสมบทเป็นพระมหานิกาย ที่วัดสิทธิบังคม ตำบลบ้านไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช 2463 ท่านพร้อมกับท่านอาญาคูดี และพระอาจารย์กู่ธรรมทินโน ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่ป่าช้าบ้านม่วงไข่ จังหวัดสกลนคร ท่านได้ยติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2468 ณ วัดโพธิสมภรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระรถเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมุกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ในปีพุทธศักราช 2507 เป็นต้นมา ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2520 สิริอายุรวม 77 ปี 4 เดือน 15 วัน 52 พรรษา